สวัสดีทุกคนนะจ๊ะวันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox นะจ๊ะวันนี้ก็อยู่ใน map คอบล็อกนะคะก็คือเราจะต้องอยู่ไอ้บนลังอันเนี้ยแล้วก็จะมีคนคอยปารถยนต์บางทีก็จะเป็นลาหรือว่าจะเป็นแบบ โซฟาสิ่งของมากมายนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะตอนนี้เราก็รอเล่นกันก่อนนะคะนี่เราเดินมาดูเพื่อนก่อนเนี่ยเพื่อนเราจะอยู่บนบล็อกแบบนี้แล้วก็จะมีคนปารถถังโอ้โหใจร้ายเกินไปปะจ๊ะปารถถังเลยเหรอตรงนี้เราสามารถเสียเงินได้นะคะเพื่อจะเป็นคนปาสิ่งของโอเคมาตอนนี้เราก็อยู่บนกล่องแล้วนะคะตรงไหนวะเดี๋ยวเรามาดูที่ว่าเขาจะปาตรงไหนเราจะต้องคอยสังเกตให้ดีนะคะว่าเขาจะปามายังไงโอเคเขาเตรียมตัวละเขาเตรียมตัวจะมาโค่นพวกเราลงออกจากอ้าวเพื่อนเรา <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมึงยิงขึ้นบินเจ็ตเลยเหรอยิงเครื่องบินเจ็ตเลยเหรอเดี๋ยวหารูก่อนหารูลงก่อนนี้ลงไปก่อนเลยค่ะจังหวะนี้โอ้โหนี่ไงเพื่อนเราลงมาแล้วโอ้โหเมื่อกี้ เฉียดหน้าฉันไปนิดเดียวเองนะ ใจร้ายเกินไปแล้วเธอเรามาอยู่ตรงนี้ดีกว่านี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว <laughs> โอ้ย กระเด็นเลยแม่โอ้ใจร้ายเกินไปแบบพี่โอ้อะไรเนี่ยเมื่อกี้ปารถถังรอบนี้ปาเครื่องบินเจ็ตนะคะ ทำไมเธอถึงใจร้ายกับพวกฉันขนาดนี้ล่ะเนี่ยโอ้ my god โอ้โหนี่ไงโอ้เครื่องบินเจ็ตลงจอดด้วยเป็นไงโอ้โหกระจายเพื่อนเรากระจาย เฮ้ยเพื่อนเราจะรอดไหมจะรอดไหมโอ้โหยังดวงแข็งอยู่นะคะยังดวงแข็งอยู่โอ้โหเรียบร้อยนี่คนนี้พ่อหนุ่มคนนี้รูปหล่อพ่อรวย เป็นไงล่ะยิ้มกระชากใจเอาไปหนึ่งเอาโถ่เอ้ยกำลังจีบหนุ่มอยู่เลยเฮ้ยพ่อหนุ่มเรามาหลบเครื่องบินเจ็ตด้วยกันไหมเธอเธอจะวิ่งหนีไปไหนล่ะเนี่ยหยุดป้าผู้ชายก่อนนะคะเราจะต้อง มาดูท่าทางก่อนไหนจะปาอะไรมาโอ้โหรถอะไรเนี่ย <laughs> รถสีแดงๆรถซื้อแกงหรือเปล่าเธอเอ้ยรถอะไรวะรถถังมาแล้วเธอโอ้โห เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเธอใจเย็นก่อนนะแม่ใจเย็นก่อนโอ้โหเดี๋ยวมาจากไหนอะรถถัง มาเก่งจริงก็ปามาวุบวุบหลบโอ้โห <laughs> โอ้ยคอกระจายเบชิต้าของเรายังอึกถึกทนนะคะยังยืนอยู่ข้างบนแบบไม่เกรงกลัวอะไรทั้งสิ้นแต่ตอนนี้ก็ต้องกลัวแล้วล่ะเรียบร้อยโอ้ my god ตัวอะไรอะตัวอะไรเต่าเหรออะไรมันโผล่ออกมาเนี่ยเต่าใช่ไหม <laughs> โอ้ยคิดดีไม่ได้เลยคุณผู้ชมมาเรามาตั้งใจเล่นกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมพี่มีความฝันว่าพี่จะต้องผ่านรอดชีวิตไปได้อู้หูมาถึงก็มารถถังเลยดอก อู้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 โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยเรายืนตรงนี้ดีกว่านะคะเพราะว่าตรงกลางส่วนมากโอ้โหมันขยับว่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนลงมาก่อนลงมาก่อนนี่ลงมาตรงนี้โอ้ my god โซฟาฉันยังไม่เมื่อยโอ้โหโอ้โหโอ้ my god โอ้ my god ลงตรงนี้ได้ป่ะข้อต่อลงตรงนี้ก่อนลงตรงนี้ก่อนนะคะอย่าเพิ่งปามานะเธอใจเย็นก่อนนะให้ฉันได้หายใจบ้างเอ้ยเพื่อนเราลงมาแล้ว มีทางให้ลงไหมอะไม่มีทางให้ลงด้วยประเด็นเสียอยู่นะเสียอยู่นะถ้าปามานี่โจ๊ะเลยนะดูเหมือนว่าเขาจะปาสูงไปหน่อยนะคะดูดิ กล่องหล่อมแหลมโผล่มาแล้วก็กระโดดลงไปได้ไงแต่ว่ามันไม่มีอะดิเราก็ต้องรอไปก่อนนะคะรอให้โชคชูอุ้ยนั่นไงมาเร็วเพื่อนจ้ารอฉันด้วยโอ้ my god โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โอ้โอ้กล่องบีบกล่องมันบีบฉันมันเจ็บเหลือเกินมันเจ็บเหลือเกินบอกเลยว่ากลับตัวก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงจะไปยังไงเฮ้ยตรงนี้มันมีรูมันมีรูอยู่แต่มันลงบ่ได้ มันลงไม่ได้เธอ โอ้ <laughs> โอ้ยกูโดนอะไรวะเนี่ย หมุนติ้วไปลูกข้างเลยมึง มาเริ่มแหละเริ่มแหละเฮ้ยน่ารักอ่ะน้องน่ารักจุงมันใช่เวลาไหมเนี่ยมันใช่เวลาไหมนุงฉันพร้อมเสมอเมื่อเธอปามานะคะ โอ้ย เพื่อนเรา ไปยกกวนไปยกแก๊งบอกเลยโอ้ my god โอ้โอ้ย พี่ใจเย็นก่อนได้ไหมอ่ะโอ้เดี๋ยวอุ้ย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 เดี๋ยวก่อนช่องแคบมาตรการอยู่ไหนเดี๋ยวเราจะลงยังไงเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะโอเคโอเคไป มารอบนี้ตั้งใจเล่นสุดๆโอ้โห ตั้งใจเล่นอย่างเดียวไม่ได้ไงมันต้องใช้ดวงด้วยคุณผู้ชมแต่ก่อนเพื่อนเราลงไปแล้วหรอโอเคลงไปได้โอ้ my god เหมือนเขารู้ไงเมื่อกี้เขาซ้ำมาตรงนี้เลยอ่ะ เขาซ้ำมาตรงรูนี้เลยอ่ะเพื่อนเรากระเด็นโอ้แล้วตรงนี้คือเพื่อนเราเยอะมากเดินหนีมาตรงนี้ดีกว่าแอบตรงนี้ก่อนโอเค อยู่ตรงช่องแคบมะละกาก่อนตรงนี้มันมีรูลงไปได้ไม่ได้ค่ะรูมันไม่พอค่ะฮึบนี่หลบได้ค่ะนี่ขอบโอ้โหโอ้โหโอ้โหเซิร์ฟนี่เป็นไงหลบแบบดิจิตอลหรือว่าเราจะต้องขอโอ้เดี๋ยว <laughs> โอ้ยอะไรอ่ะเอ้าเดี๋ยวนะ เฮ้ยลงไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยดูเหมือนว่ามันบั๊กปะเนี่ยเมื่อกี้เพื่อนเรากระโดดจากตรงนี้นะคะลงไปข้างล่างเลย มันบั๊กปะเนี่ยดูดิอ่ะดูดิ ถ้ามันเป็นผู้เล่นตรงนั้นมันจะต้องมีสีฟ้าๆติดอยู่ใช่ไหมรอบนี้มันไม่มีอ่ะเอาบั๊กเฉย เฮ้ยเพื่อนฉันโปปะเนี่ยทำไมกระโดดไปได้โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อนฉันโปแต่ฉันตายค่ะอู้ยังไม่ตายค่ะพระยังบริโอ้เดี๋ยว <laughs> โดนบีบโอ้ my god มันกระโดดลงไปแล้วนั่นไงไม่ตายด้วยจะบอกนะว่านายจะไปต่อยเขาอะ ใจเย็นเด้อ นายขึ้นไม่ได้เด้อขึ้นได้เหรอ เฮ้ยขึ้นได้ What <laughs> ขึ้นได้เฉย นั่นโปหรือบั๊กวะน่ะ เดี๋ยวคนไหนวะน่ะคนไหนที่มันโปที่มันบั๊กฮะเราจะรายงาน GM นะคะคือมันเกรียนเกินบางทีนะ คนนี้เปล่าคนนี้หรือเปล่าโอ้มันปาเครื่องบินเจ็ตมาแล้วค่ะเครื่องบินเจ็ตโอ้นั่นไงโปนั่นไงโปแน่นอนนะคะถ้าบั๊กมันไม่น่าจะใช่แล้วล่ะเอ้ยไม่ใช่เว้ยขอโทษค่ะขอโทษ <laughs> โดนอะไรอีก โอ้กลางหลังเลยมั้งรถยนต์ตีหลังโอ้โหไม่น่ารอดเราโอ้โห แล้วหลุดกันไปเป็นแพเลย เอาอะไรมารอดอะไรมาเหลือ พระยังช่วยอยู่นะคะ พระยังช่วยอยู่ ยังทำบุญเยอะอยู่ โอ้อะไรอะ ไข่แดงหรอปลาไข่แดงได้ด้วย ไม่ใช่พระอาทิตย์พระอาทิตย์นะคะ เราสามารถหยิบพระอาทิตย์อยู่บนอวกาศมาปากันได้ โอ้เรียบร้อยค่ะ bye bye say goodbye say good good กระจาย ฉันก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งน่ะที่อยากจะชนะในด่านนี้ดูตาฉันสิแป๋วไหมล่ะมาเริ่มเลยเริ่มเลย โอ้โหมาถึงพี่เขาก็ปาโซฟามาเลยจ้าพี่จะปาโซฟาโอ้เดี๋ยวก่อนมัน bug ปะเนี่ยเกมนี้มัน bug ปะเนี่ยมัน bug หลายอย่างเด้อโอ้ my god โอ้โชคดีเด้อที่เราอยู่ตรงนี้ยังไงเพื่อนเราโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวแป๊บหนึ่งลงก่อนลงก่อนลงก่อนฮึบฮึบนี่ลงก่อนตรงนี้ช่องนี้ช่องนี้แป๊บหนึ่งดิพี่โอ้โห ไม่ให้เวลากันตั้งตัวมั่งเลยหรือไงวะ ใจคอจะให้ เฮ้ย ไม่สมกับเป็นคนไทยเลยอะโอ้เขาบอกว่าคนไทยมีน้ำใจแต่นี่ไม่มีน้ำใจไมตรีอะไรเลยนั่นไงเพื่อนฉันโอ้โหนั่นก็โปไม่หยุดโปไม่หยุดไม่หย่อนนะคะน่าจะโปแล้วล่ะนั่นน่ะลงไปเล่นแบบชิวๆเลยค่ะดูดิดูดิอ้าว เขาคืออ่ะเดี๋ยวอะไรอะโอ้โหยังไม่ทันได้เล่นเลยแต่เย็นก่อนเด้อ ดูดิดูดิอ่ะเขาเดือดเดือดมากเขาดูเดือดสุดๆคือแบบอยากจะให้แบบตายให้ได้อ่ะเพื่อนเราช่วยผลักแล้วอ๋อมันช่วยผลักได้จริงปะเนี่ยจริงไหมโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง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 สิพี่โอเคผลักได้ไหมมันผลักได้ไหมเพื่อนช่วยผลักหน่อยโอ้โหผลักอะไรล่ะตายเลย <laughs> ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปโอ้โหมีตู้โทรศัพท์ด้วยมีตู้โทรศัพท์มายังไงจะปาอะไรมาอีกโอ้โหเดี๋ยวเพื่อนกระโดดจ้ากระโดดฟึบลงมาครับลงมาครับลงมาครับผมตรงนี้มีช่องให้เราลงไหมมีช่องให้เราลงไหมมีสิทธิ์กระเด็นนะจ๊ะมีสิทธิ์กระเด็นนะจ๊ะบอกเลย เดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยวสลบสลบลุกขึ้นมาสิลูกลุกขึ้นมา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  เรียบร้อยเรียบร้อย กลายเป็นผงเผาทุรีโอ้ยจังหวะนี้ต้องไปพักสมองก่อนนะคะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยวมีก็อดซิลล่าด้วยหรอโอ้ my god ก็อดซิลล่านี่โอ้ FC เลยค่ะก็อดซิลล่าโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่เป็นไงล่ะแต่ว่าเหมือนก็อดซิลล่าแบบว่าโดนไฟเผาแล้วตัวไหม้อะ